Pirates of the Caribbean เนี่ยเตรียม reboot จักรวาลใหม่ เพราะทางทีมงานไม่สามารถตามนักแสดงหลักกลับมาได้ ไม่ต้องเดาก็รู้คือใครใช่ไหมครับ คุณจอห์นนี่เดปนั่นเอง เขาบอกว่าทางโปรดิวเซอร์นะเขาบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่จักรวาล Pirate เนี่ยมันต้องเดินหน้าต่อ เราไม่สามารถรอคนคนนั้นได้อีกแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณจอห์นนี่เดปก็บอกว่าตอนแรกอ่ะคุณจอห์นนี่เดปบอกว่าเขาจะกลับมาเล่นเว้ยแต่มันเหมือนเกิดปัญหาขึ้น กับทางเหมือนต้นสังกัดเขาประมาณเนี้ยเขาเลยบอกว่าต่อจากเนี้ย เขาจะไม่รับบทกัปตันแจ็คแล้ว ยกเว้นอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ทำให้ตอนนี้ทางทีมสร้างตัดสินใจแล้วว่าจะ move on แล้วครับว่า กู reboot ใหม่ก็ได้วะมีจอห์นนี่เดปหรือไม่มีก็ได้ ซึ่ง Pirates of the Caribbean ภาคใหม่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหนนะ แต่ว่า Pirate ที่มีจอห์นนี่เดปมันยังไงยังไงวะ แล้วมันจะเป็น Pirate เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ